แล้วเสียงโคตรดัง
เฮ้ยเย็ดแม่โคตรเท่
เฮ้ยเกาะโผล่ขึ้นมาแล้ว
เหี้ยโคตรเท่ไอ้สัส
เฮ้ย โคตรได้โคตรมาโคตรมาบอกเลยว่าโคตรมา
เหี้ยแม่งโคตรเท่ เหี้ยแม่งโคตรเท่สัส
เท่จริง
เย็ดแม
อุ้ยโคตรใหญ่เหมือนเกาะสวรรค์เลย
่
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเดิมนะฮะ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในโหมดที่มีชื่อว่า GPO นะฮะ นั่นก็คือ Grand Piece Online นั่นเองฮะ ซึ่ง ที่ผมมา อัดคลิปในตอนนี้นะฮะ ก็เพราะว่าตอนนี้นะฮะเขาได้มีกิจกรรมครบรอบ 1 ปีนะฮะของ Grand Piece Online นะฮะ พามาชมสถานที่นะฮะ หรือพามาดูวิวบรรยากาศนะฮะภายในเกมนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างในวันครบรอบ 1 ปีของ Grand Piece นะฮะ แล้วถ้าเห็นว่ามันมีคำว่ามาใหม่หรือรูปน้องหมานะฮะก็อย่าไปสนใจนะฮะพอดีว่าอันนี้กิจกรรมเขาเพิ่งมาตอนตีสอง ตอนตีสองตีสามกว่าๆนะฮะผมก็พอกิจกรรมมันมาปุ๊บผมก็เข้ามาอัดเลยนะฮะก็เลยอาจจะมีผิดพลาดอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะฮะก็ต้องขออภัยในที่นี้นะฮะจะเป็นยังไงก็เข้าไปรับชมกันเลยนะฮะ
มันไม่ใช่ว่า login เอ้ยนี่ไงเช็ค the countdown board to see
อ๋อ ก็คือ
ข้อความนี้บอกเราว่าถ้าเราอยากจะเช็คว่ากล่องนั้นเกิดตอนณเวลาไหนนะฮะก็ให้ ไปดูที่บอร์ดเอานะฮะ
มาให้ทำอะไรเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ชิวมันอ๋อมันให้เปิดกล่องเรื่อยๆเพื่อน
ไหน
ก็เก็บสุ่มไปเรื่อย
ตามโซไป โซบอกให้ตามไป
ๆบอกขอบใจมากที่เจอต้องไปดูที่ไหนอะไรยังไง
อันนี้คือ จบภารกิจ next gift is 50
ของกูมันกูนั่งรอมัน
second อีก50 วิ
เขาดาว
และนี่ก็คือบอร์ดในตอนแรกนะฮะที่ผมได้บอกไปตอนต้นคลิปนะฮะว่าฝั่งตรงข้ามกับเกาะนะฮะนี่ก็คือเกาะตรงนี้นะฮะตอนที่เราอยู่นะฮะที่เรานับรอเขาดาวนะฮะก็มาดูในส่วนแรกกันเลยดีกว่านะครับก็ส่วนแรกนะฮะก็จะเป็นช่วงระยะเวลากิจกรรมนะฮะที่อยู่กับเราจนจบอีเวนต์นะฮะซึ่งมันจะมีเวลาอยู่ 47 ชั่วโมงก็คือเป็น 2 วันแล้วแหละซึ่งมันจะจบในวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือวันพุธที่ 17 นะฮะที่กำลังจะถึงก็ช่องสีเหลืองนะครับจะเป็น ระยะเวลาเกิดนะฮะนับเวลาถอยหลังในการเกิดของกล่องนะฮะ300 วินาทีนะครับถ้าเก็บไปแล้วครั้งหนึ่งเราก็ต้องรออีก300 วินาทีแล้วหลังจากช่วงเวลานี้นะฮะก็จะเป็นช่วงบรรยากาศในเกมของผมนะฮะแล้วก็ของสวมใส่ในเกมที่ผมได้มา
ประเภทกัน
อ๋อมันเปลี่ยน
สีแดงมันจะเคยนี่ สีแดงคือพลุส่วนไอ้กล่องสีเหลืองจะเป็นหมวก
เฮ้ย
นี่หมวก
ไม่ได้พูดกับตะเกียง
เอาไปว่าไม่เหมือนกันนะเด็ก นี่ได้หมวก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่มันจุด อ๋อมันเป็นผู้ให้ในตัวเลยแล้ว
ใช่มันเป็นพูในตัวเลยเว้ย ถ้าเป็นสีแดงอะกรอบสีแดงโคตรเท่
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการได้รับชมคลิปนี้นะฮะก็ผมก็เพิ่งทำคลิปประมาณแนวนี้ครั้งแรกนะฮะก็อาจจะมีพูดติดๆขัดๆนิดนึงหรือว่าเสียงอาจจะหายนิดนึงนะครับก็อย่าถือสาแบบโกรธกันเลยนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มต้นทำครั้งแรกนะฮะอาจจะทำได้ไม่ดีมากเท่าไหร่นะฮะสำหรับในการเดินทัวร์แมปครั้งนี้นะฮะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในครั้งต่อๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย